โอเค ได้เวลาติดเบอร์แล้วล่ะโคเอ๋ยเฮ้ยอีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงออกไม่ได้ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ มาในที่สุดตามคำสัญญาแล้วที หลังจากเบี้ยวกันมานาน เราก็ต้องมานั่งเคลียร์สิ่งที่เราค้างคากันไว้หลาย part เหลือเกิน เพื่อเป็นการเสียเวลาก็มา ทุกคนเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าเราจะทำตัวอะไร เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นหุ่นที่มีคนหลายคนก็ส่งมาโดยตลอด ขอเอาคนที่เขาปลดขั้นอะไรกันเรียบร้อยเลย เพื่อจะได้ดูกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับกับ Wing Gundam Zero Honoo จาก Gundam Build Fighter Honoo Try ผมรู้หลักๆแค่เขาจะสร้างกันพา ซึ่งหุ่นทุกตัวนั้นจะมีคำว่าโฮโนกำกับไว้ทั้งหมดโฮโนก็ตามความหมายแล้วครับ แปลว่าเปลวเพลิง ซึ่งก็ตรงกับคำใบ้คราวที่แล้ว เราก็มาดูกันว่า Wing Gundam ที่ได้กลายเป็นหุ่นร้อนแรงนั้น มันจะเป็นหุ่นยังไงในเกม
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่หุ่นของเราติดล่างถ้าหากเรา combo หนึ่งแล้วทำให้มันติด burn ได้แล้วเราเข้าไป combo อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะฟันธรรมดาไปเลย ตัวหุ่นก็จะระเบิดทันทีทีนี้ก็มาดู combo ของหุ่นตัวนี้ก็มีสามแบบก็คือกดยิงแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งดันซ้ายดันขวาหรือว่าปาธรรมดาก็ได้ combo ต่อมาก็คือกดฟันแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือฟันแล้วก็ตามด้วย skill สอง แล้วก็ท่าไม้ตายของเดิมมันจะเป็นท่า combo ฟันถ้าหากปลดขั้นห้าหุ่นตัวนี้แล้วเปลี่ยนไม้ตายได้สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือ โอ้โหร้อนแรงดังอย่างกับ fire <laughs> เผื่อใครสงสัยว่าทำไมวิงตัวนี้แปลงร่างยานไม่ได้ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะครับว่ามันอยู่ที่ไหน <laughs> เอาง่ายๆก็คือมันเป็น ulti ชนนั่นแหละมาในรูปแบบของ Neo Burn Mode แล้วก็ไม่เหมือนใครเลยจริงๆก็คือเวลาที่พุ่งไปตามทางไหนก็ตามมันจะมีเปลวเพลิงของมันด้วยเผื่ออยากรู้ว่าเปลวเพลิงมันสุดยอดขนาดไหน อ่ะ ก็เปลวเพลิงนี้ไม่ได้เป็นแค่ของประดับถ้าอยู่ในเปลวเพลิงเนี่ยก็สามารถติด burn ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตัว Wing Zero ที่อัปเกรดการมาเป็นหุ่นฟันแถมร้อนแรงได้ขนาดนี้ น่าจะถูกใจสายฟันเลยทีเดียวครับ ของเข้าโดยรวมก็ดีมีอาวุธยิงที่เด็ดเลยก็คือถ้าฟันได้เนี่ย ทั้งเราแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะร้อนแรงไปพร้อมๆกัน แต่เอาจริงๆผมชอบหุ่นเวอร์ชันนี้มากเลยนะมันดูเท่ดีเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยล่ะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไป ลองของกัน สำหรับทีมที่เราจะไปลงครับขอเรียกทีมนี้ว่าทีมแห่งความร้อนแรงหรือว่าหัวร้อนเลยก็ได้นะครับทุกตัวมีอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟหมดเอาให้หัวไหม้กันไปข้างนึงเลยงั้นก็เอาทีมนี้แหละไปลง จากคลิปที่ผมทำแอเรียลไปก็มีคนหลายๆคนไขข้อข้องใจมาให้ผมแล้วนะครับไอหุ่นที่ผมโดนกระทืบมาทั้งหลายเนี่ยมันเป็นหุ่นที่เช่ามาบางคนบอกว่าเป็นหุ่นที่ ต้องเติมอะไรสักอย่างด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นคนมีหุ่นว่อนกันเต็มเซิร์ฟทั้งที่เวลก็ไม่ได้เยอะมากก็คิดซะว่าเป็นอุทาหรณ์ไปว่าตอนนี้เซิร์ฟมันไปไกลแล้ว มา
攻め込まれる前に出て、
เปิดประเดิมกับบอทกันเลย
少しでも有利な状況を。
อืมอืม ไอ้ปลาขึ้นนี่ เล่นยิงก่อนปกติก็ได้แต่ว่าอย่าลืมสิครับคุณปลดข้ามมาขนาดนี้ใช้คุ้ม อุ้ยลงไปแล้วโอเค ปาดขึ้น ตัดบทก่อนตัดบทมันก่อน อืมอืมเอาหลุด กันไม่ทัน <laughs> โอ้โหไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแป๊บเดียวนี้กลับมาไก่ต่อเลยเนี่ย มา อย่าลืมว่าตัวหุ่นมีของปลาก่อนก็ได้ เอาให้แบบมั่นใจก่อนค่อยเข้าไปฟันก็ได้อ่ะ ปึ้งเข้าให้ติดเบิร์นซะ อ่ะรีบลุกขึ้นมาเร็ว ปังปัง แปะวิ ปาดขึ้น อืมโอ้ยหลบ อีมูนี่หลบเก่งเรียบร้อย ต่อไปอะไรเอ้ยหุ่นร้อนแรงเหมือนกันดูดิว่าใครจะร้อนแรงกว่าไปเลย โอ้ แวนอย่างกับโกสไรเดอร์ <laughs> ไม่ ยื้อมันไว้ยื้อมันไว้อย่าให้มันไปอย่าให้มันไปเอออย่าให้มันไป มาดีวะเอ้าอุ้ย โอ้ไม่เป็นไรต่อให้เราโดนเอาพีคอกแสกหน้าแต่ว่า แฟนทอมก็ยังทนความร้อนแรงของวิงซีโร่โฮโน่ไม่ได้ อืม แปะ อุ๊ยอุ๊ยไม่โดน แหมกันเก่งจริงๆเลยน้องเชียร์ ปาดปาดเลยปาดเลย เอาแม่งกลางโลเฉยอืมอืม โลกันแต่ไม่กันดาบหมายถึงดาบที่ปา อืม เอามายัง อืม super armor super armor ทำไปเล่นไปนี่ถึงจะขาดร่างยานแต่ผมว่า หุ่นแม่งก็สุดยอดอยู่นะ อืม จิมเอ้ยอ๋อลืมไป อีล่างนี่มันขี่เพอไม่ Assault Pack เออเดี๋ยว Assault Pack มึงเจอยานกูเปล่า <laughs> อุ้ยไม่ถึงชิบหาย ไอ้เหี้ยเอาแล้วแล้วจีเซลกูยืนข้างอยู่ตรงนั้นเลย เอาไม่เล่นแล้วเหรอ เอาเหี้ยบอทบอทแม่ง เทแล้วอะ เมื่อกี้ฮาเลยบินต่ำไป อืม ปาดปาดให้มาตอนนี้ผมกำลังหัวร้อนสุดๆหมายถึงหุ่นนะ ไม่รู้ตอนเจอคนจะร้อนได้เท่านี้หรือเปล่า อะไรกูมี super armor แหม โอ้โหท่าปลด ชนะขั้นห้าแม่งก็สุดยอดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
まあ。
ข้อดีของมันคือเก่งแล้วก็ปั้นง่ายด้วยนั่นแหละเพราะมันเป็นกันพาหุ่นอะไรที่เป็นกันพาแล้วเก่งส่วนใหญ่จะมีแต่ข้อดีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอบอทกันต่อเพราะว่าไม่รู้ว่าดึกขนาดนี้จะมีคนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีหุ่น Super Limited เข้ามาหลังจากที่ทำแอเรียลไปอีกตัวหนึ่งแล้ว อย่างที่เห็นหน้าเกมกันนั่นแหละ แต่ความพีคมันอยู่ตรงที่ว่าหลังจากที่ผมทำคลิปแอเรียลไปอ่า patch ครั้งต่อไปที่เขาประกาศมา มันมีกันพายอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลัง คือไม่ใช่ว่าผมนอกใจน้องแอเรียลนะ แต่ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าผมอยากเล่น Trion T มาตั้งแต่คลิป ไม่เชื่อลองไปเปิดคลิปเก่าๆดูก็ได้ผมบ่นตลอดเลยว่าโอ้ Trion T Trion T มาเมื่อไหร่ผมเปิดเลย แต่ตอนเนี้ยพวกคุณจะสาบส่งผมเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเพชรของผมอ่ะก็ได้เทไปกับแอเรียลหมดเกลี้ยงแล้ว ถ้าจะเก็บก็คือต้องรออีกชาตินึงเลยอ่ะเหมือนเดิมว่าถ้าหากใครใจดีก็มาให้ผมขอทานได้นะครับ เหมือนพี่จีนแม่งรู้อ่ะ เอ้ยไอ้นี่แม่งรักไทออนทีมาก งั้นเดี๋ยวกูเอาแอเรียลมาตัดกำลังมันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไทออนทีไปตลบหลังมัน เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าอีกทีนึง เพราะว่า อืม เพราะว่าเราจะเจอบอทนั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีหลังจากเล่นเสร็จแล้วกัน เอ้ยเปลี่ยนใจดิเล่าเลยดีกว่า คือไอเหตุการณ์ที่แอเรียลมาก่อนแล้วผมจะโดนตลบหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นกับผม สอง เกมแล้วนะ เกมแรกก็ อี ยู ซี เอ็น Gate ถ้าใครที่ตามดูคลิปเปิดกาชา ตอนแรกมันเอาแอเรียลรีวิวมาแล้วก็ตลบหลังด้วยฟัวเมอร์ยูนิคอนแดง แต่คราวนี้ในเกมพี่จีนแอเรียลธรรมดามาก่อน แล้วก็ตลบหลังด้วยทริออนทรี ก็ต้องรอดูกันไป แต่ผมว่าดูทรงแล้วแม่งน่าจะเก่งแน่ๆเลย
戦闘配備って
ทรงพลังอภินิหารขนาดนั้น
戦いになるんですの？
มานี่สิว่าเอ็กเซีย อืมอืมปลาเอาไม่ถึง มีระยะของมันนะครับ ลืมบอก ปลาแบบไกลๆไม่ได้ ถ้าปลาไกลต้องใช้สิ่งนี้ Super Armor อ่ากันเก่ง กันเปล่า มึงใจแข็งจังเลยฮะ อืมปาดปาด นี่ระเบิด อ๋อยัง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 ไม่ติด buff ยังไม่ติด buff ไปไปไปขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ Buster Rifle คำนี้กูไม่เคยลืม เวลาที่เล่นกันดั้ม Battle Assault ใครเคยเล่นเปล่าเพย์หนึ่งโอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนวัยผมน่าจะเคยเล่นกันทุกคนนั่นแหละ Buster เอายัง Buster Rifle เออ <laughs> เอฟ เก้าหนึ่งกดกด ulti ไปละอ่ะคุมกำเนิดคุมกำเนิดมัน เฮ้ย โอ้ Double C Book ปาดปาดอ่ะ Buster Rifle ธรรมดาพอ Super Armor อืมจิ้มมาเลย นี่ เดี๋ยวเผาเผาก่อนเผาก่อนมัน อืมเอาไม่ได้ อันนี้ขึ้นขึ้นลืมไหมขึ้นมันไม่ใช่ beam ไม่เป็นไร ไปเลยทะยานไปเลยนกของฉันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอ๋อเราไอ้เหี้ยเราอยู่สูงเกินไปแม่งใช้ไม่ได้ ไปถึงไอ้ไอ้ท่าไฟติดพื้นอะต้องใช้ตอนเลียดพื้นเท่านั้น ก็แง่อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดบินอยู่ถ้าหมูสูงลัดฟ้าแต่ติดไฟเนี่ย อันนี้หุ่นน่าจะมีปัญหาแหละอืมเอ้ยกดกดกดรัดขั้นตอนไปอุ้ยลืมงัดด้วย โอเค นอนไปก่อน ปาดปาด ปาดปาด อืมงั้นไม่ทัน เดี๋ยวรอก่อนปาดขึ้น super armor อ่ะ อืมแต่ชอบท่านี้จริงๆแหละ ปาดปาด อืม นี่กดต่อได้ อ่าอีรู้ดีจังเลยซีบุ๊ก โคอุรากิ เอ้ยไปเก็บอีกตัวหนึ่งดีกว่าไหนๆก็ได้เปรี้ยวละเอ้ยเอาโคอุรากิเหมือนกัน อืม โอเค ได้เวลาติดเบอร์แล้วล่ะโคเอ๋ยเฮ้ยอีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงออกไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ผมรู้สึกว่า <laughs> กว่าแล้ว บอดบอดแม่งวิ่งมาโดนตรงไฟพอดี <laughs> นี่ญาติหลวงปู่เข็มวะเนี่ยก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟติดตีนตาย <laughs> ไม่ใช่หลวงปู่เข็มแต่นี่หลวงปู่โค <laughs> ชอบว่ะ ไม่แน่ถ้าเกิดเขาไม่ปลดขั้นห้ามาให้ผมรีวิวนี่อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเคิร์นๆอย่างนี้แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดใส่กับคนได้อะ
戦いは終わりましたわね。
แต่เหมือนเดิมมาเก่งกับบอทนะ ตอนแรกว่าจะเอาเรื่องเล่าเมื่อกี้มาเล่าแต่เมื่อกี้เล่าไปแล้วเอาเป็นว่าที่มีประกาศออกมาจำได้คร่าวๆแค่ว่าหุ่นมันก็ยังเด็ดอยู่แหละก็ยังคง top form มาเรื่อยๆรีวิวแค่นี้แต่รีวิวไม่ทันแล้วครับ เฮ้ยเจอเจอคนเจอคนเออขอขอสักที เฮ้ยเฮียเดี๋ยวนี่มันหุ่นเพิ่งเข้าใหม่ด้วย New Gundam เอฟ เอฟ น่าจะอัพกันมาเต็มสูบทุกคนมันมีวิธีดูอยู่นะว่าหุ่นไหนเช่าอ่ะมันจะมีล็อกเอาไว้อยู่ว่าตัวอะไรบ้าง แต่ช่างมัน เล่นก่อน
攻め込まれる前に出て、
แพ้ชนะช่างแม่ง
少しでも有利な状況を。
นั่นไง หรือว่านี่มันการต่อสู้กันของพวกหุ่น super limited กันนะ มีคลื่นเหรออันแน่มีคลื่นนะดิ มีคลื่นอย่างนี้ต้องเข้าไปหาแล้วล่ะขอเข้าไปแจกหน่อยแล้วกัน ปาบปาบอืม นี่มือคันโย อุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมฟันเนลมาหาเราอะไม่ใช่ฟันเนลสิทำไมเราต้องเรียกติดฟันเนลตลอดเลยอะเขาเรียกว่า Dragoon Super Dragoon ด้วย เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเราปีมันปาดขึ้นอย่างเดียววะ เฮ้ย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  dummy dummy ของ New เอฟ เอฟ นะครับไม่ต้องตกใจกัน ปาดปาดเอา อ่าเอาคืนนี้ไปเฮ้ย ไซโคเฟรมสุโกย นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ยอืมอืมอืมนี่มือคันโย ไม่ได้ใช้ท่าอื่นเลยมัวแต่ใช้ท่าเนี้ย เรียบร้อย เฮ้ยเขาก็มีหุ่น super limited อีกตัวหนึ่งว่ะ เอช เอฟ เอ็กซ์ ทำไมต้องกระแดะพูดด้วยอ่ะพูดดีๆไม่ได้อ่ะ ตื่นเต้นไงเจอคน เยี่ยผมว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่งโยนเกมแน่เลยว่ะไอ้ที่เล่นหุ่นสามก๊กอ่ะนี่ไงคุณโดน ulti ที่ ไม่เหมือนกับในเกมหลักของนี้เอฟไปละ ไอ้เหี้ยผมอยากรีวิวมากอะนะ คือคือมันตอนแรกผมเฉยๆตอนที่มันเข้ามา แต่พอเห็นความสามารถแบบไปลองกดในห้องทดสอบมาก็คือนั่นแหละ ผมว่าปล่อย super limited เขาสู้กันไป อืม เอาไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไร ขอแค่อย่างเดียวครับ ขอกวน อ้าว ไม่ได้แวน กดฟันไปแล้ว อ้าว ไม่เป็นไร ติด burn ไปซะมึงอ่ะ <laughs> กูปิดติด burn มาดิ ติด burn มาดิ ติด burn ไป <laughs> ปิดติด burn ไปกูไม่สน เฮ้ย โอเค กัน เฮ้ย เอา กดกันไปแล้วแต่ว่าออกอีกอย่างหนึ่งอะไรวะเนี่ย งงกับตัวเอง ไม่มีอะไร super armor อ๋อไม่ทัน ไหนๆเราก็จะมาในเวร้อนแรงละ งั้น แกงไก่หายไปไหน แกงไก่หายไป ไหน อืม จีเกนฮาเอา ไปเลย เฮ้ยมึงลอยเก่งจังวะ อ้าว เฮ้ย อันนี้ซูเปอร์ลิม ดากอนเอสไตฟิดอมมันไหนนะจำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราปิดด้วยข้าหมัด เอาหมัดไม่ทัน <laughs> จะโชว์เฟี้ยวแต่แต่ก็เลี้ยวลงบ่อ ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่งโยนเกมว่ะ ไอที่เล่นหุ่นสามก๊กอะ เห็นมันกดแปลกๆ แต่กดแปลกๆเมื่อกี้ก็ดับ ulti กูได้เฉยเลย <laughs> งงเหมือนกัน สงสัยเล่นแบบคนดีกันไป มันถึงผมนะ
戦いは終わりましたのね。
ทั้งมัน เดี๋ยวคนสักที ในดีคนอื่นเขาด้วย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายรายการกัน ก็จบไปนะครับสำหรับตัว Wing Gundam Zero Honoo ที่ค้างคากันมาหลาย part เหลือเกิน แต่ก็ได้เห็นมาแล้วครับว่าเป็นหุ่น limited กันพลาที่เด่นแล้วก็เต็มไปด้วยความร้อนแรงจริงๆนะครับ คลิปต่อไปอ่าได้เวลาใบ้กันอีกแล้ว ยินดีด้วยครับ ผมจะทำหุ่นกันพลาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งคำใบ้เนี่ย ผมใบ้ให้ง่ายๆเลยแล้วกัน แค่พยางค์เดียวด้วย การ์ด ใครที่มีหุ่นอยากจะให้รีวิวหรือว่า request อะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ